สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างเนาะค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนค่ะก็จะมีเครื่องเทศเครื่องยาจีนต่างๆเนาะค่ะพี่น้องก็จะมีเอ่อเม็ดเกากี้ค่ะเม็ดเกากี้กินหลายๆดีค่ะพี่น้องบำรุงสายตาค่ะแล้วก็เห็ดหอมแล้วก็ซี่โครงหมูนะคะแต่อีกเมนูนึงก็คือกุ้งทอดกระเทียมเป็นกุ้งตัวเล็กค่ะพี่น้องทอดบ้านๆคือเก่าละค่ะและอีกเมนูหนึ่งก็คือกวางตุ้งใต้หวันราดน้ำมันหอยเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าหนูจะเฮ็ดให้เบิ่งแค่สองอย่างก็คือ ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนกับกุ้งทอดกระเทียมนะคะพี่น้องเพราะว่า เอ่อกวางตุ้งใต้หวันเนี่ยเฮ็ดบ่อยแล้วค่ะพี่น้องก็คือจะเคยเห็นนะคะ พอน้ำเดือดหนูก็จะใส่เครื่องเทศลงไปเลยเครื่องตุ๋นยาจีนนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ หนูก็จะรีไฟลงให้น้ำอยู่ในอุณหภูมิปกติก่อนค่ะพี่น้องแล้วหนูก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไป นี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ซี่โครงหมูตอนที่น้ำเดือดพับๆๆนะคะซี่โครงหมูมันจะกระด้างนะคะตัวเนื้อมันนะคะสะบ่นุ่มบ่นวลค่ะพี่น้องต้องรีไฟลงจักหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าดีเลยนั่นให้เอาใส่ตอนที่น้ำบ่ทันได้ร้อนนะคะพี่น้อง เอาละค่ะหนูจะคอยตุ๋นไปเรื่อยๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆนี่ก็ให้คอยช้อนฟองออกค่ะน้ำซุปใสๆกลมกล่อมเป็นตะกินตะแซ่บค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแห้งเลยล่ะน้ำซุปจะขุ่นซะบ่แซ่บค่ะพี่น้อง นะคะเดี๋ยวจะคอยตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องเราก็คอยช้อนฟองออกนะคะฟองอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ นี่ค่ะหนูก็จะคอยซ่อนไฟฟองไปเรื่อยๆค่ะ เอาไฟอ่อนเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนูก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้องแล้วค่อยปรุงนะคะพี่น้องตุ๋นให้เครื่องยาจีนนี่มันออกกันค่ะ ค่ะตอนนี้อย่าข้นนะคะพี่น้องแล้วมันสีข้าวค่ะหาข้าวคอยช้อนฟองไปเรื่อยๆอย่าฝ่าข้นค่ะ เอาละค่ะได้ดูสตุ๋นไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็มาเบิ่งกันตอนที่หนูปรุงอีกรอบนึงค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหนูเคี่ยวได้ชั่วโมงนึงละค่ะหนูก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป <laughs> พี่น้องก็ต้องแปลกใจด้วยค่ะพี่น้องอาหารหนูทุกคลิปหนูต้องมีผงปรุงรสค่ะแล้วก็หนูก็จะใส่ซีอิ๊วขาว เพิ่มความหอมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ความหวานจะอยู่พวกนี่ค่ะยาจีนนี่เข้าตุนไปนะคะพี่น้องมันจะมีความหวานความน้ำซุปกลมกล่อมอยู่ในนี้นะคะพี่น้องแล้วหนูก็จะใส่เกากี้ นะคะ ค่ะ ใส่ลงไปห่อหนึ่งกับพ่อค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าใส่หลายบดสองห่อน่ะเกากีมันจะมีความเปรี้ยวมันก็จะบ่แสบค่ะพี่น้องใส่ห่อหนึ่งพ่อเป็นปลาแหลมปลาแหลมค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเปื่อยถูกใจเฮาค่ะพี่น้องก็กินได้เนาะค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ที่หนูเคี่ยวเดี๋ยวหนูสภาพเห็ดกุ้งทอดกระเทียมค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราสามารถทำการทอดกุ้งกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะกุ้งของหนูก็สมัครใส่ เอ่อเกลือนะคะพี่น้องน้ำตาลนิดๆแล้วก็แป้งโกกิค่ะแล้วก็พริกไทยหน่อยๆค่ะพี่น้องแค่นี้ละค่ะพี่น้องเป็นกุ้งทอดกระเทียมหนูค่ะ นี่ค่ะพี่น้องทอดไฟแห้งๆให้เหลืองทั้งสองด้านค่ะพี่น้องก็เอาขึ้นกินได้เพราะว่าถ้าข้าวทอดโดนไปกุ้งกับเหนียวนะคะเดี๋ยวหนูขยับกล่องอีกหน่อยนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องหอมหอมหอมกลิ่นกุ้งขึ้นมาห่วงๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจำนี่ก็พอแล้วค่ะเพราะว่าทอดลงไปไม่เหนียวค่ะ นี่ค่ะกุ้งทอดกระเทียมของหนูแล้วก็เดี๋ยวหนูจะเอากระเทียมมาเจียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะหนูเอากระเทียมใส่ลงไปกับปิดไฟไว้เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ากระทะมันห่อนอยู่เจียวให้เหลืองกรอบเอามาโรยกับกุ้งค่ะพี่น้องแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะไปค่ะเข้าไปแต่งข้าวกินกันเลยค่ะแล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องหนูก็เฮ็ดให้เบิ่งสองอย่างค่ะพี่น้องอย่างแรกก็คือกุ้งทอดกระเทียมนี่ค่ะกุ้งคลุกกับเกลือพริกไทยนิดๆน้ำตาลหน่อยๆแล้วก็ผสมแป้งโกกิค่ะแป้งทอดกรอบยี่ห้อใดก็ได้ค่ะพี่น้องเอาไปลงทอดให้มันกรอบมากก็โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆค่ะ กระเทียมที่เฮาเอาไปทอดนะคะพี่น้องก็มีแตงกวากินกับนะคะพี่น้องถ้าผู้ใดมักเผ็ดแน่ก็เฮ็ดน้ำปลาพริกลงไปแซ่บเลยค่ะและอีกเมนูนึงอันนี้เคยเฮ็ดไปแล้วค่ะเลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้องเอ่อ กวางตุ้งใต้หวันราดน้ำมันหอยค่ะ กวางตุ้งลวกนุ่มๆค่ะ พี่น้องอ่ะนอกด้วยน้ำเย็นค่ะก็เอามาราดด้วยน้ำมันหอยที่มีกระเทียมสับโรยเต็มจังซี่ค่ะแซ่บค่ะพี่น้องจะมีความหวานของน้ำมันหอยแล้วเค็มนิดๆค่ะแซ่บอีหลีค่ะ แล้วก็อันนี้คือซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนค่ะ พี่น้องเป็นสมุนไพรจีนค่ะสดร้อนๆค่ะ เกากี่นี่ก็มีประโยชน์ค่ะ พี่น้องช่วยบำรุงสายตานะคะ เกากี่คือเม็ดแดงๆอะค่ะพี่น้องนี่ค่ะกับเห็ดหอมกับยาจีนโอ้ยแซ่บแห้งค่ะ พี่น้องน้ำซุปสวานกลมกลมค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยห่อนๆค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยผสมจีนค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะ พี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามาคุยกันได้ค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มาจากมากินข้าวด้วยกันค่ะ